สวัสดีครับ ในวันนี้ทางพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษา ในนามผู้จัดทำเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พุทธรักษา ดอท คอม และในนามผู้จัดทำ Facebook Page พิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษา ขอนำเสนอ พระกรุนาดูน ซึ่งท่านจะไม่เคยได้พบเจอจากที่ใดมาก่อน นอกจากที่ทางพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษาได้นำมาเสนอ นั่นคือพระแผ่นขนาดใหญ่ของกรุนาดูน จำนวนสามพิมพ์ที่นำให้มาชมในครั้งนี้ ซึ่งความมหัศจรรย์ของพระพิมพ์ทั้งสามแบบนั้น ท่านได้ได้ชมทั้งในเรื่องของขนาด พิมพ์ และเนื้อที่เก่าแกร่ง ซึ่งทั้งสามพิมพ์นั้นได้แก่พิมพ์นาคปลก ซึ่งเป็นพระแผ่นขนาดใหญ่ พิมพ์นาคนาคปลก ซึ่งพระแผ่นขนาดซึ่งเป็นพระแผ่นขนาดกลาง และแผ่นสี่เหลี่ยม ปางปุณปางเทศนาธรรมปุณฑริกสูตร ณยอดเขาคิชกูฏ สำหรับองค์แรกนั้น เป็นพระพิมพ์นาคปลก ขนาดใหญ่ ซึ่งเมื่อเทียบกับตัวคนแล้วท่านเห็นว่ามีขนาดใหญ่มาก ความกว้างที่ฐานประมาณ สิบห้า นิ้ว ความสูงจากฐานถึงปลายยอดประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้ว น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดหนึ่ง กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเป็นพระที่มีพระแผ่นที่มีน้ำหนักมาก เมื่อมองด้านข้างท่านเห็นว่า ความสามารถของช่างในการออกแบบ คือทำให้ฐานที่มีลักษณะกว้างสามารถตั้งตรงเกี่ยวกับพื้นได้นะครับ ท่านจะเห็นพุทธศิลป์ต่างๆที่มีความงดงาม มีมิติ มีความอ่อนช้อย เนื้อดินที่มีความเก่าแกร่ง มีคราบไข คราบกรุ และลาดำให้เห็น มิติต่างๆ เมื่อมองทางด้านข้าง ท่านจะเห็นว่าเป็นพระที่มีความงดงาม มีมิติ มีความลึกของพิมพ์ ความเก่านั้นถ้าได้เห็นจากที่ผิวจะมีคราบกรุ คราบลาดำ ซึ่งบ่งชี้ถึงความเก่าแก่ได้อย่างชัดเจน ส่วนด้านหลังนั้นจะเป็นลักษณะเป็นโค้ง แผ่นผิวโค้งและเรียบ จะเห็นลักษณะของความเก่าแกร่งของเนื้อ เมื่อเคาะจะมีเสียงดังกังวาน ในจุดที่จะเห็นลูกศรคือจะเห็นการสึกกร่อนของเนื้อดินของพระที่มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปี มีคราบกรุ คราบไข ลาดำ และการสึกกร่อนของของผิวอย่างชัดเจน เมื่อเทียบทั้งสองพิมพ์คือพิมพ์นาคปลกใหญ่ และพิมพ์นาคปลกขนาดกลางที่เป็นรูปใบเสมานั้น จะเห็นว่ามีขนาดและพิมพ์ที่ต่างกัน พุทธศิลป์ขององค์องค์พระก็มีความต่างกัน ในพิมพ์ขนาดกลางนี้จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ นิ้ว ฐานด้านล่างจะมีความกว้างประมาณ หก นิ้ว ส่วนปลายยอดด้านบนจะมีความกว้างประมาณ แปด นิ้วนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามจุดหนึ่ง กิโลกรัม สำหรับพุทธศิลป์นั้น เป็นพระนั่งขัดสมาธิราบบนฐานสามชั้น สวมจีวร เป็นเป็นจีวรเฉียงและมีสังกติพาดลงมาถึงที่บริเวณสะดือนะครับเมื่อมองด้านข้างจะเห็นรายละเอียดการตกแต่งของพิมพ์มิติต่างๆ ความงดงาม ลักษณะของฐานทั้งสามชั้นที่มีขนดลำตัวของพญานาค การสร้างได้อย่างงดงาม ส่วนด้านหลังก็จะมีความเก่าแกร่งของเนื้อ มีคราบไขคราบกุและคราบราดำ สมกับอายุของพระ ให้ท่านสังเกตนะครับ ความเก่าแก่งของเนื้อที่ด้านหลัง ความสูงนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ นิ้วนะครับ จากฐานล่างถึงยอดปลายด้านบนของยอดเสมา นี่เป็นการเทียบกันระหว่างพระพิมพ์นาคปรกขนาดกลาง และพระพิมพ์ปางแสดงธรรมปุณฑริกสูตรณยอดเขาคิชกูฏที่เป็นพระขนาดกลางสี่เหลี่ยม พระแผ่นพระแผ่นขนาดใหญ่ปางแสดงธรรมปุณฑริกสูตรณยอดเขาคิชกูฏนั้น เป็นพิมพ์ที่หาชมได้ยากมาก ท่านอาจจะเคยเห็นได้บ้าง แต่สำหรับพระพิมพ์ของกรุนาดูนพระแผ่นในลักษณะนี้จะมีความงดงาม รายละเอียดต่างๆ มีความอ่อนช้อยงดงามมีมิตินะครับ เป็นพระประธานนั่งประทับอยู่บนพระราชอาสน์อยู่ในซุ้มใต้ร่มโพธิ์พฤกษ์ มีประภามณฑลที่ด้านหลังของพระเศียร มีเทวดาต่างๆ และน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้า กิโลกรัมนะครับ สำหรับพระแผ่นปางแสดงสัทธรรมปุณณริกสูตรณยอดเขาคิชกูฏนี้นะครับ ขอให้ท่านพิจารณานะครับ มิติความอ่อนช้อยนะครับ ในรายละเอียดของพิมพ์นั้นงดงามมาก แฝงไปด้วยความเก่าแกร่งของเนื้อ ลักษณะลามีลาดำคราบกรุคราบไขของพระเนื้อดิน อายุนับหลายร้อยถึงพันปีนะครับ จะมีความเป็นธรรมชาติมาก พิมพ์ต่างๆ จะดูนิ่มตา สวยงามอ่อนช้อย มีมิติ สมกับสำหรับด้านข้างนะครับ ท่านจะเห็นเป็นลักษณะเป็นพระแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับ มีความหนาประมาณเกือบสองนิ้วนะครับ คราบกรุคราบไขต่างๆ ทั้งด้านข้างด้านหลังนะครับ ท่านจะเห็นลาดำคราบไขคราบกรุเนื้อแดงจะมีความเก่ามาก สำหรับรายละเอียดของพระแผ่นทั้งสามพิมพ์นี้ ท่านสามารถเข้าไปหารายละเอียดได้ที่ Facebook Page พิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษานะครับ จะมีภาพถ่ายที่ชัดเจนและรายละเอียดให้ท่านได้ศึกษา สำหรับในพระพิมพ์หมวดต่างๆ หรือพระเครื่องหมวดอื่นๆนั้น ท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พุทธรักษา ดอท คอม นะครับ จะมีรายละเอียดให้ท่านชมจำนวนมาก สำหรับวันนี้ทางพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษา ขอขอบคุณท่านที่ได้เข้ามาเยี่ยมชม และขอให้ท่านได้ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ หากท่านมีข้อความที่จะส่งนะครับ ท่านสามารถติดต่อเราได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พุทธรักษา ดอท คอม นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ ขอบคุณครับ